บาดนี้ ไปหยอกลูกแล้วก็มาหยอกพ่อกับแม่ได้บัด <laughs> สวัสดีครับพี่แม่ครับพ่อครับ
พ่อ
อ้าวดีว่าดี
เนี่ย
พ่อผัดบ่นุ่งเสื้อ
บ่ลงหรอก
มันหอนมันเอาเนาะ
โชดซิกแพค
โชว์ซิกแพค
เฮ้ย มาแม่ มาหาแม่นี่
ไปเลี้ยงควายเขาก็มาพี่น้องฮ้อนหลาย
พ่อไปเฮ็ดหยังเกาะ
ไปเอาเก้าอี้มาให้แม่ได้หรอก
ไปเลี้ยงควาย
บ่
ไม่ตัวเดียวตัวลูก
เอาเก้าอี้ฟังพุ่นมาให้แม่หน่อย
ให้ตัวเดียว
เปิดตัวเดียวเป็นหยัง13 ล้านพุ่นเนาะตัวเดียว
มันได้13,000เนี่ย
เขาให้มาจำนี่ก็เอาไว้ก่อน <laughs> บ้านหลังบักใหญ่ ที่จังไรนี่พอ
ห่วยมัน
เข้าไปนั่งน้ำแม่พุ่น
20 กว่าไร่
ว่า
เบิด20กว่าไร่
ย้อนลูกชายสองคนนี่เนาะ หาเงินมาให้
เป็นที่แต่มูลแต่มั่งเหรอครับ
มีมุนมั่ง
มูลมั่งครับ
ปูตญา
แม่นครับ
มาแต่พุ่น
จริงๆแล้วที่ก็อยู่บ้านพุ่นละบ้าน
บ้านอยู่ในบ้านเราเห็นอยู่หน้าอยู่ในบ้าน
หลังนึงก็อยู่ ในบ้าน นะครับ อยู่ในบ้าน
ราคา
อยู่บ้านง่อยลงไปอีก
โอ้
3-4 โลครับ บัดทีนี้มันอยู่หามันร้อนมันอ้าว
เลยออกมาอยู่นะ
เลยออกมาอยู่ทุ่งก็เลยได้เฮ็ด
เขตไปพุ่นแม่นบ่แม่นหมดเลยป๊าดเขาบักงาม
แม่นแม่นครับ
สิถามอีแม่กันนะแม่ เมื่อ สิได้ลูกแฝดนี่แม่ฝันจังได๋ซั่นเนี่ย
โอ้ยฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นเอาทองมาให้แม่
เอาทองมาให้
จ้า
โอ้ยดีอยู่บ่ฝันได้หวก
พ่อกับฟันคือกันจ้ะ
พ่อฝัน
ได้ทองสองเส้นเนาะ
ทองสองเส้น
ได้เข็มขัดนำแล้วก็ทองนำซั่นนี่
อัน
เอาก็เลยมาเป็นคู่เลยเนาะ
ฟัน
จ้า ผู้เฒ่าผู้ชายกับเมียเพิ่นมา ว่าพ่อสิเอาทองให้แม่เลยเอามายัดใส่ข้างนี้เสี่ยงไว้ย้านเขาลักเอา
โอ
บาดนี้ผู้เมียก็เลยว่าเห็นผู้ผัวให้
้
แม่ก็เลยมาใส่ข้างนี้ย้านเขาลักเอาแต่นั้นมาก็เลย
ครับ ป้าดท้อง
ทองสองเส้น
ทองสอง
ก็เลย มันผิดปกติบ่แม่ท้องแฝดกับท้องทำไอ้ลูกผู้เดียวนี่
มันก็ผิดกันอยู่มันก็แบ่งลูก
มันเป็นแบงในท้อง
ท้องมันเป็นแบ่งจ้ามันเป็นแบ่ท้องแบ่ง
อีแม่บอกเฮ้อท้องกูคือเป็นแนวนี้บ่ว่าตัว
<laughs> ไปหาหมอมันนี่มันก็บ่รู้จักมันสวนกันเจ้าบ่รู้จักว่าอันใดเป็นอันใดไปหาหมอ
เออ
ก็เลยไปโรงพยาบาลเพิ่นก็เลยว่าเป็นแฝด
ครับ เป็นแฝด ออกมาที่แรกดีใจบ่คักบ่แม่ คือมันเจ็บปวด
มันปวดแต่แอวมันบ่ได้เก็บท้องลูก
โอ
ป้วดแอวมาแล้วแล้ว
ปวดแต่แอว
หมอเขาก็บอกให้ไปนอนไปนอนลงก็ ออกผู้หนึ่งเลื่อนกัน15 นาทีผู้หนึ่งก็ออกมาตามกัน
โอ้ นั่น ออกมาก็เลยได้คู่แฝดคู่นี้
จ้า จ้า
คู่แฝดคู่นี้เป็นคู่แฝดเทวดาเด้ หาเงินหาทองหมันครับ
สาธุ
<laughs>
จากนั้นก็ได้ลูกแฝดอีกนะ หลานแฝด
ผมเห็น ที่แรกนี่ ไม่ไปพอกันอยู่ไสกันเลย <laughs>
อืม
โอ้ยคู่นี่แม่มันมาคือกันคักแท้มาสร้างบ่หลงเจ้าของแต่ซั่นเด้ <laughs> ซ้ำกันกับปลาลูกคอกไหมแม่
ห้อยได้อันร้องเพลงร่วมกันเทื่อหนึ่งบ่อยู่ทุ่งศรีเมืองบ่
ครับ
ครับหลายหม่องอยู่
หลายหม่องอยู่
หลายหม่อง
หลาย
ตอนแรกๆไหม
จักอยู่ไสพ่อ
เจ้
มันโดนแล้ว 20 ถึง20
จำบ่ได้ติ
ปีแล้วมั้ง
เออ
นะ
พ้อกันเนี่ย ผมเห็นทีแรกเห็นในทีวีดอก
เด้
เขาสิพากันใส่ชุดขาวๆเด้เนาะคู่แฝดคู่นี่
อืม
น้ำตาบักเตี้ยไหม โอ้คือฝาแฝดคู่นี่ คนสองคนนี่มาคือกันเป็นแฝดกันบ่ก็ว่านะทีแรก
อืม
เอาไปเอามามักเขาลำ
อืม
เขาลำม้วน
อืม
ลำม้วนแล้วมันคือบ่หลงกันแต่เนี่ยมัน
<laughs> ก็บ่ลงกัน
ลางเที่ยก็ลืมเนี่ย
มีจักคนไหมแม่
แม่มีสี่
สี่คนก็เป็นแฝดทั้งสอง
เป็นบ่เป็นแฝดแต่คู่นี้
บ่
จ้ะ
คู่นั่นในบ้านนี้
อ้ายนั่นหั่น
ผู้อ้ายใหญ่บ่
ผู้อ้ายใหญ่อยู่เกาหลี
สองคนนี่ เป็นลูกหลาติ
ลูกหลาลูกหลา
แม่น
ลูกหลาก็ออกมาแต่ละสอง
หลาสองคนหนูนี่
ผู้ชายหมดสี่คน
ผู้ชาย
ชายหมดสี่คน
อืม
เป็นผู้ชายเบิดหรือบ่มีผู้หญิง
ผู้ชายหมด
ชื่อ อย่างสายัน
ชื่อสายัณห์ครับ
ผู้หนึ่งสัญญา
แม่นครับ
โอ
เอ <laughs> สัญญาโอโอโอสายัณห์โอ
โอเอ
อันนี้สายัน
ครับ
จ้ะ
โอสายันเอสัญญา
จ้ะ
แม่นครับ
นั่น อย่ามาบอกกับสายัณห์วันรุ่งแม่
แม่น
โอ้ยเนาะ คู่นี่เกิดขึ้นมานี่แผ่นดินอีสานนี่สะเทือนเลย
โอ้ยมันเป็นจังหวะนะลูกเอ้ย
ครูเขารอพร้อมเด้
อ่า
ถึงรอแต่ว่าย่ำผู้สาว มักผู้ใดผู้หนึ่งนี่ <laughs> เขาได้เปรียบขนาดเด้ก็เอาทั้งสอง
ก็ว่าไปหาเมียคือแฝดคือกันเนาะ ที่ลงกันนะเนี่ย <laughs> ลงเมียกันเนี่ย
ผมหาเมียแฝดมันบ่ได้
เอา
กูสิทำท่าหลงนี่นะ <laughs> แต่ว่าคู่นี้นี่ ผู้ใดเป็นผู้สาวนี่ผู้นั้นได้เปรียบเด้
อืม
<laughs> เคยหลงเจ้าของแค่เทียบ่
บ่ครับบ่เคยหลง
นั่งกินข้าวอยู่ดีๆนี่ไปพ้ออีกผู้หนึ่งนั่งกินข้าวได้เฮียนเอากูคือกินแล้วว่างั้น กูคือนั่งอยู่นี่บ่ว่าติ
<coughs> ส่วนมากจะกินข้าวนำกันครับกินข้าวย้านหลงก็เลยกินข้าวนำกัน
กินพร้อมกัน
กินพร้อมกันย้านหลง
เดี๋ยวเด้อให้กูอิ่มพร้อมมึงเด้อวางสิบ่ เพราะว่าเสื้อผ้าอีหยังนี่สิออกมาคือกันเป๊ะ
แม่น
รองเท้าแต่งผมแต่งหยังวิธีการเต้น ก็เต้นพร้อมกันแหม
ก็มันบ่พร้อมกับบ่มันแฝดแล้วเนาะ พอดี
โอ้ยก็เรียน
แม่
ได้คักโพด <laughs> เนาะพ่อ
พอดีแม่เราปลูกฝังแต่น้อยเราไปไสเราก็ซื้อของซื้อหยังมาเป็นคู่เป็นคู่จังซี้นะ
อ๋อ
ไปได้เสื้อผ้ามาก็เป็นคู่ได้กางเกงก็เป็นเสื้อ
เอา คันเสื้อบ่คือกันแม่ก็บ่ซื้อ
เขาก็บ่เอาเขาก็บ่มักคือให้คือกัน
คือกันผมก็คือกัน
เออ
มันเป็นการ
ทางลูกนี่ก็บ่เอา
แม่นเขาเอาคือกัน
คันบ่ได้ ข่อยบ่ได้แบบนั้นข่อยก็บ่เอาจังซี่
มัน ก็บ่นุ่ง
เออ
มันก็บ่ใส่มันก็ต้องเอา
ให้ใส่คนละสีก็บ่ใส่
สีก็ให้คล้ายๆกันถ้าแม่นบ่คือก็ให้คล้ายๆแม่น
บ่คือก็ให้เกือบคือ ป๊าด
จั่งผมไปนี่ผมก็ไปเวลาไปย่างห้างไปย่างซื้อเสื้อผ้าจั่งซี้เห็นงามๆคู่หนึ่งเนี่ย มีกี่ตัวครับผมว่าจั่งซี้มีตัวเดียวค่ะ ไม่เอา พี่จะเอากี่ตัวเอาสองตัวเอ้าพี่จะเอาไปทำไมสองตัวก็พี่มีแฝดผมว่าจั่งซี้แหล้วเนาะก็พี่มีแฝดอ๋อพี่รอได้ไหมอ่ะรอได้ไหมบอกรอกี่วันอ่ะ
<laughs> อืม
ถ้าผมมักผมสิสั่งจองไว้เลยผมจะมีสถานผมอยากผมมักสั่งจองไว้
นั่นแหล้ว
มีกี่ตัวน้องมีตัวเดียวเหรอไม่ได้ตังค์พี่หรอกเอาพี่เอากี่ตัว
มันไปหาไสมันคือได้สองตัวคือกันแท้บ่ว่าเกิบบ่ว่าอิหยังคือกันเบิด
รองเท้าคันมีคู่เดียวก็ถ้าสั่งได้ผมก็จะทา
ถ้าเอา
มันรอให้ถึง ของมาถึง ให้มันได้คู่กันจะสั่งพร้อมกันทีเดียวจริงนะ
อืม
ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเอบ่เอาผมก็บ่เอามักบ่ผมก็ถามกันก่อนสิมักบ่บ่มักก็บ่เป็นหยัง
อืม มักทั้งสองจังเอา
แม่นครับ
มักผู้เดียวนี่ก็บ่เอา
ผมก็ซื้อผู้เดียวถ้ามักผู้เดียวผมก็ซื้อมาใส่เองผู้เดียว
อืม
ตามไลฟ์สไตล์ของผมผู้เดียวจริงนะ
แต่ว่าส่วนมากก็สิมักคือกัน
แม่นครับ
อีกเขา
รถนี่ เวลาไปนี่พวงมาลัยสองข้างบ่ขับไปขับมันบ่
เปลี่ยนแต่คนบ่เปลี่ยนพวงมาลัย
บ่ ว่ามันอ้ายทางหนึ่งน้องทางหนึ่งขับผู้ละอัน
เอามักคือกันหมดสุดท้ายเมีย
อืม
ถามเบิ่งเมียเด้อ
บาดนี้แม่เจ้าว่า
จ้ะ
ลูก เว้าจังนี้จังไรเด้อยามเขากินนมนั่น
โอ้เขาก็กินคนละข้าง
กินคนละข้างพร้อมกัน
จ้า
อืม
ว้า แม่โอ้ยบ่หนหวยปานหยังติ
มันก็บ่หนหวยมันก็กินของไผของมันเด้ล่ะแม่ก็เอาคุยกัน
แน่
มันยังน้อยก็เอาคุยกัน
บาดพ่อถ่ายกินนั่นเด้บาดนี้
<laughs> ก็ได้อยู่หั่นแหละ
ให้ลูกยิ้มก่อน นี่นะครับ
มันก็บ่ตัวใหญ่แต่กี้ลูกมันก็บ่ผู้ใหญ่
ชีวิตที่มีความสุข คือครอบครัวเขาเจ้าที่อุดมสมบูรณ์ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวมีความสุขมันยังอีกอ้ายหนึงนี่แฮงคักเนาะ บ่พร้อมกันซื่อๆจังสิพาพี่น้อง
ครับ
FC คู่แฝดกับพี่น้อง ผู้ใดเป็น FC เพิ่นเดี๋ยวสิมาอีกเที่ยหนึง
ครับ
มามื้อนี้เขาอยู่ผู้เดียวเพราะว่าบ่ได้เตือนไว้บ่ได้โทรคือจู่โจมเลย
อืม
อืม
เห็นได้แล้วนี่
บ่โทรมาให้มันอยู่พร้อมกันลูกก็จะค่อยมา
เนาะ
โทรบ่ติด
จ้ะ
ก็
เปลี่ยนเบอร์
เป็นเบอร์เก่าติ
เบอร์ใดอ้ายโทรเบอร์ใด
จัก081อีหยังบุญ
โอ้แต่โดนแล้วติ
อันนั้นบ่แม่น
บ่ แต่เมียผู้เก่าพุ่น
โว้ กากันค่านี่แหละ
บ่ล่ะ อยากเฮ็ดข่อยแม่ที่แรกไว้อ้าย เมียพี่นางผู้เก่าหรือผู้ใหม่วะนี่แม่เว้ย ใส่ผมก่อนได้ไหม ขึ้นจากบาทมันสนุก เอามื้อนี้ขอบคุณอีพ่อกับแม่หลายๆเด้อมื้อนี้ได้มาเยี่ยมมายาม
จ้า จ้า
เอา
ครอบครัวที่อบอุ่นครับ
เดี๋ยวเจ้าถามหมดแล้วบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมักหยังมักคือกันหมด ขอถามเด้ บัดเมียเด้ถามกันบ่มักคือกันบ่
ก็เอาผู้เดียวกันนะ
มันเป็น นิสัยส่วนบุคคล
เออ
ครับ
อันนี้อย่ามาผู้เดียวกันสอนเนาะ
เรื่องความชอบนะครับเรื่องความชอบผมก็มักอีกแบบหนึ่งนายก็มักอีกแบบหนึ่งสินะครับ ก็เลยได้
เดี๋ยวเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้น
ก็บ่หาคู่แฝดคือกันเนาะ
ครับ
หายากอยู่เนาะ
มัน มันก็ มีอยู่เด้ครับมีอยู่แต่ว่ามันอาจจะบ่แม่นคู่มั้งครับวาสนาอาจจะบ่ได้เป็นแฝด
ผู้สาวนี่ก็เป็นแฝดกับไปพ่ออยู่
พ่อคือกันครับพ่อคือกัน
มุนนี่เลยดีแล้วหมูเจ้าพ่อเอาเดี๋ยวว่าท่านมุนเลยนะ
แฮง แม่น
ข่อยบอกเลยว่ามุน
ไฟกันมุนเล่นวะ
บัดนี้ว่าสิไปไสล่ะบัด
เมียก็แถวบ้านนี่บ่
นะครับ
เมียอยู่หมู่บ้านนี่บ่
แฟนอยู่บ้านผือครับบ้านผืออุดร
อ๋อ
ไปหาพี่ไม้
อยู่ใกล้ๆกัน
ต่อไป แต่นัดเพิ่นยังมื้อแลง
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อลาคลิปก่อน
เฮาเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนขอบคุณอีพ่อกับอีแม่หลายๆเด้
ครับผมขอบคุณครับ
อนะครับน้องโอเอ
มีโอกาสยามใดมายามอีกเดี๋ยว
สิมายามอยู่
คันมาโทรมาก่อนก็เอาเบอร์ไม่โทรมาก่อนจะได้หาข้าวหาน้ำ